สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังจะเดินทาง มุ่งหน้าสู่วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษกันครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านครับไปสักการะและขอพรหลวงปู่หมุนทิตาสีโลครับอมตะเถระห้าแผ่นดินครับที่สรีระสังขารของท่านยังไม่เน่าเปื่อย และยังตั้งตระหง่านตะการตาและประดิษฐาน ให้กับลูกศิษย์ลูกหาได้มากราบไหว้และขอพรกัน นะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นติดตามพวกเราครับไปกันเลยครับ ไป สวัสดีครับ ผมเก้าริมบึงครับวันนี้อยู่กับรายการริมบึงพาเที่ยวครับ ริมบึงพาเที่ยววันนี้เราพาคุณผู้ชมมาสักการะ สรีระสังขารและมาร่วมขอพรบารมีหลวงปู่หมุนทิตสีโลครับอมตะเถระห้าแผ่นดินนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ วิหารที่ประดิษฐาน สรีระสังขารขององค์หลวงปู่นะครับ นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับมาร่วมรับชมบรรยากาศนะครับและมาร่วมขอพรไปพร้อมๆกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปร่วมสักการะ สรีระของปู่แล้วก็ขอพรบารมีของปู่ไปพร้อมๆกันครับ เอาละครับหลังจากที่เราขึ้นไปสักการะสรีระของหลวงปู่แล้วนะครับเราก็ลงมาครับมาหยิบธูปนะครับเพื่อที่จะมาไหว้นะครับรูปปั้นขององค์หลวงปู่ที่อยู่ด้านล่างของพระเจดีย์ที่ ไว้สรีระสังขารขององค์ปู่นะครับองค์หลวงปู่นะมาครับก็ธูปเก้าดอกนะครับเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำให้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาไหว้พร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ ช่วงนี้เหมาะแก่การเดินทางมานะครับ เพราะว่า ประชาชนก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะอย่างวันนี้ผมมาเนี่ยตรงกับวันที่เป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ก็จะคนน้อยหน่อยบางตาเลยครับ สามารถมีเวลาขอพรหลวงปู่ได้ยาวๆเลยครับ ผู้คนก็จะไม่ไม่พลุกพล่านสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ทางวัดบ้านจานเนี่ยก็จะมี การดูแลนะครับ มาตรการตามภาครัฐเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ จุดสแกนนะครับ เช็คก่อนว่าเราฉีดวัคซีนครบไหมนะครับ กี่เข็มและเดินทางมาจากที่ใดนะครับ ก็จะมีจุดตรวจก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาขอพรหลวงปู่กันนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หลวงปู่หมุนทิตะสีโรมะอะอุหลวงปู่หมุนทิตะสีโร อุอะมะ ตัวกูรูปพระพุทธองค์ครูศิษย์ครูธุดงค์องค์อาจไม่ประมาทครูพบรอยก้มดูเจอครูกราบไหว้อิมะมะมามา อิมะมะมามา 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 อิมะมะมามา
กันบ้างครับ หลังจากที่เราพาคุณผู้ชมนะครับ มาร่วมขอพรสรีระบารมีหลวงปู่หมุนทิตสีโลครับนอกจากนี้ครับยังมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่ทางวัดได้มีการจัดตั้ง และก็มีพิธีการปลุกเสกและก็บวงสรวงนะครับ ให้ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่มาร่วมขอพรกันอีกด้วยนะครับเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ อี พี หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ใดนะครับ ริมบึงจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหน ติดตามเอาไว้ครับ กด Subscribe ไปด้วยนะครับแล้วพบกันครับ ฝากกดติดตามเพจไลฟ์สดด้วยครับเก้าริมบึงพระเครื่อง ทีมงานริมบึงพระเครื่องโคราชครับ แล้วพบกันครับสำหรับวันนี้ลาแล้วนะ สวัสดีครับผม